สวัสดีครับ ยี่สิบ นาทีกับผมเจษฎา พระการุณ ศิษยาภิบาลคริสตจักรแบปติสต์วัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เมื่อวานนี้ผมทิ้งคำถามไว้ให้พี่น้อง พี่น้องไปหาคำตอบ พี่น้องพบไปยังคิดว่าคงมีหลายคนที่พบแล้ว บางคนบอกโอ๊ย ทำไมอาจารย์ไม่สอนเรา ตอนที่อาจารย์อยู่ผมสอนไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง มีหลักฐานด้วยนะผมสอน ผมสอนฮีบรูทั้งเล่ม เราได้ฟังไหม ตั้งแต่บทที่หนึ่งจนถึงบทสุดท้าย ทุกข้อสอนสอนเรียบร้อยแล้ว แต่หลายครั้งเราไม่ใส่ใจ แล้วก็เราเรียนแล้วเรียนอีก เรียนแล้วเรียนอีก แล้วก็เราลืม ทำไมเราลืมเพราะเราไม่ค่อยได้ใช้ เราไม่เอาสิ่งนั้นไปใช้ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะให้เราดูและอธิบายให้เราฟังอีกครั้งหนึ่ง ในหนังสือฮีบรูบทที่สิบข้อยี่สิบหกเราไปค้นได้ เทศนาแล้ว ผมอยากให้เราไปจริงๆนะ ความรู้ที่เราได้รับ ผมเคยสอนกาลาเทียทั้งเล่ม หนังสือกาลาเทียเลยทั้งเล่มเลย เพราะเป็นหนังสือที่ ที่เป็นความรอดจริงๆ แล้วก็คนใช้หนังสือกาลาเทียไปสอนว่าไม่รอด โดยใช้ข้อคัมภีร์บิด บิดข้อ บิดข้อพระคัมภีร์ นะครับ แล้วอันนั้นผมสอนเยอะมากแล้วถ้าเราไปฟังเราก็จะมั่นใจว่าคำสอนนั้นมันชัดเจน และทุกอย่างก็ถูกต้อง แล้วมันมีมันมีก๊อปปี้อยู่ เราสามารถไปฟังได้ในกาลาเทีย ความรอดที่ไม่มีวันหลุดหาย แต่ในกาลาเทียมีคนสอนว่าความรอดหลุดหาย คือคนปัจจุบันเนี่ยเขากล้าหาญมาก เขาใช้หนังสือกาลาเทีย หลายๆข้อเลย ไม่ใช่ยุคกาลาเทียนะ ยุคเรานะ เขาใช้หนังสือกาลาเทียหลายข้อเลยพูดว่าเห็นไหมความรอดหลุดหายได้นะ ความรอดไม่อยู่เป็นนิจ โดยใช้หนังสือที่พูดว่าความรอดไม่หลุดหายอย่าง แล้วก็พูดมั่น เน้นแล้วเน้นอีก เน้นแล้วเน้นอีก เขากลับเอาหนังสือเล่มนี้ไปสอนว่ามีข้อคัมภีร์ในหนังสือกาลาเทียหลายข้อ แล้วก็ยกมา แล้วก็หลายคนงงอีก พี่น้องครับมีผมสอนหนังสือฮีบรู หนังสือฮีบรูเป็นหนังสือที่ยุ่งที่สุด แล้วคนนำหนังสือฮีบรูไปใช้ผิดๆ เพราะความไม่เข้าใจ แล้วก็สอนว่าความรอดหลุดหายโดยใช้หนังสือฮีบรูเนี่ยเยอะมากข้อคัมภีร์จากฮีบรูเนี่ยเยอะมากว่าเนี่ยเห็นไหมหลุดหายเห็นไหมตกนรกอีกเห็นไหมความรอดต้องประพฤติความรอดต้องกระทำความรอดต้อง รักษาโดยใช้ฮีบรู ผมก็สอนหนังสือฮีบรูทั้งเล่ม แล้วถ้าพี่น้องฟังพี่น้องก็จะมั่นคงพี่น้องก็จะเข้าใจว่าโอ้ เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างนี้เองแล้วก็ทุกข้อพี่น้องก็จะหมดความสงสัยในหนังสือฮีบรูนี้ ที่ผมสอนหนังสือวิวรณ์ก็ทั้งเล่ม นะครับเพื่อให้เราเข้าใจเกี่ยวกับหนังสือวิวรณ์ด้วยทั้งเล่ม ซึ่งก็มีก๊อปปี้พี่น้องไปฟังได้ แล้วก็ยังมีหนังสือดาเนียล ดาเนียลก็ทั้งเล่มที่ผมสอนดาเนียลทั้งเล่มนะครับเราก็สามารถที่จะไปฟังแล้วก็เข้าใจเรื่องของดาเนียลซึ่งเป็นหนังสือที่ดีมากหนังสือแห่งความมหัศจรรย์ของดาเนียลเราก็สามารถที่จะไปฟังและเข้าใจได้ โอเคทีนี้ ฮีบรูอย่างที่ผมบอกแล้ว ในในบทที่สิบข้อยี่สิบหก จริงเนี่ยคือคือสอนแล้วก็ต้องมาสอนอีกนะ วันนี้ถ้าเราไปถามคริสเตียนใหม่ที่สระแก้ว บอกเอ๊ะบทที่สิบข้อยี่สิบหกเนี่ยหมายความว่าอะไรเขาจะบอกเรา คริสเตียนเนี่ยเขารู้นะ เขาจะบอกอ๋อหมายถึงงี้งี้เขาจะเขาจะสอนเราแล้วเขาจะบอกเรา แล้วก็ถามบทที่สิบข้อสามสิบแปด สามสิบเก้าเขาก็จะบอกเราแล้วเขาจะอธิบายให้เราฟังที่สระแก้วเขาอธิบายได้เขารู้เขาเข้าใจเพราะเขาได้เรียน นะครับโอเคทีนี้ผมอยากให้เราดูเราก็ได้เรียนไม่ใช่เราไม่ได้เรียนเราได้เรียน แต่เราเรียนเยอะด้วยเรียนหลายครั้งแล้วเราก็ลืมโอเคโอเคเราดูหนังสือฮีบรูบทที่สิบข้อยี่สิบหกบอกเมื่อเราได้รับความรู้เรื่องความจริงแล้วแต่เรายังขืนทำผิดอีกเครื่องบูชาไถ่บาปก็จะไม่มีเหลืออยู่เลย แสดงว่าอะไรคือถ้าเรารู้เรื่องความจริงเขาบอกโอเคความจริงคือเรื่องความรอดเรื่องของพระคริสต์เรื่องกางเขนแต่ยังขืนไปทำบาป เครื่องบูชาก็คือพระโลหิตของพระเยซูก็ไม่มีเหลือเลยเขาอธิบายแบบนี้มันถูกไหมครับไม่ถูกต้อง เราต้องดูชื่อหนังสือก่อนหนังสือฮีบรูฮีบรูกำลังพูดกับใคร ฮีบรูกำลังพูดกับพวกยิวคริสเตียนยิวคริสเตียนที่เป็นชาวฮีบรู นะครับคือคือที่ฮีบรูเนี่ยจะมีคนผมบอกหลายครั้งนะมีคน ที่อาจารย์ เปาโลได้พูดถึงในหนังสือฮีบรูนี้ นะครับฮีบรูก็จะมีพวกอะไรมีคริสเตียน เขาเรียกคริสเตียนแบบไหนเป็นคริสเตียนยิวที่เชื่อว่าต้องเชื่อในพระเยซูคริสต์ครึ่งหนึ่งและต้องประพฤติตามบัญญัติของโมเสสครึ่งหนึ่งจึงจะรอดคือต้องถือพิธีสุนัตต้องถือบัญญัติสิบประการต้องถือวันสะบาโตต้องถือสิ่งเหล่านี้ครึ่งหนึ่งเพื่อจะเพื่อจะรอดคุณต้องเชื่อพระเยซูและต้องทำความดีด้วยคือถือพระบัญญัติด้วยเพื่อจะไปสวรรค์ อันนี้เขารอดไหมครับเขาไม่เคยรอด อาจารย์เปาโล เบื่อหน่ายคนเหล่านี้และอาจารย์เปาโลเรียกเขาว่าพวกโตเอ พวกโตเอจะเข้ามาในคริสตจักรเขาจะมาสอนเท็จว่าโอ้ความรอดหลุดหายคุณต้องประพฤติด้วยเพื่อจะไปสวรรค์คุณต้องทำความดีไปคืออาจารย์เปาโลว่าในหนังสือติตัสก็เช่นเดียวกันพวกตัวเอจะมา ตัวเอหมายถึงใครคือยิวกาลาเทียก็เช่นเดียวกันพวกตัวเอจะมาแล้วพวกนี้มีเชื้อชั่วอาจารย์เปาโลบอกพวกตัวเอนี่คือพวกเชื้อชั่ว พวกตัวเอนี่คือพวกที่มีคำสอนที่ถูกแช่งสาปคือคำสอนที่พูดว่าพระคุณหลุดหาย ที่สอนพวกคุณจะต้อง พระคุณของพระเจ้าไม่ได้รอดตลอดไปเป็นนิจต้องทำความดีด้วยเพื่อจะไปสวรรค์เพื่อจะไปสวรรค์นะครับต้องทำความดีด้วยต้องเชื่อพระเยซูครึ่งหนึ่ง ทำในส่วนเราครึ่งหนึ่ง พระเยซูไม่ได้สามารถช่วยเราไปสวรรค์ได้โดยเชื่อในกางเขนเท่านั้นเรารอดไม่ใช่แต่เราต้องทำความดีด้วยเพื่อจะไปสวรรค์ต้องรักษาความรอดอะไรต่างๆนั้นอาจารย์เปาโลจึงพูดว่าพวกนี้ เป็นพวกที่เป็นตัวเอแล้วก็เป็นพวกที่มีคำสอนที่ถูกแช่งสาป โอเคหนังสือฮีบรูจึงพูดถึงคนซึ่งทำให้เราดูคล้ายคลึงมันเป็นอย่างนี้เป็นคริสเตียนยิวคริสเตียนยิวคือคริสเตียนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วก็เชื่อว่าต้องประพฤติตามบัญญัติของโมเสสด้วยเพื่อจะรอดเขารอดไหมเขาไม่รอด เวลาอาจารย์เปาโลพูดถึงคนพวกนี้เหมือนกับพูดกับคริสเตียน เพราะอะไรเขาเป็นคริสเตียนคริสเตียนแบบไหนคริสเตียนแบบคริสเตียนปลอม เป็นคริสเตียนที่พึ่งในการประพฤติของตัวเองเป็นคริสเตียนที่พึ่งในพระบัญญัติเป็นคริสเตียนที่พึ่งในพิธีกรรมต่างๆแล้วอันที่สองเป็นพวกไหนเป็นพวกคริสเตียนแท้ เป็นคริสเตียนยิวคริสเตียนแท้ซึ่งเคยเชื่อพระเจ้า คือเชื่อในพระเยซูคริสต์และเชื่อว่ารอดตลอดไปเป็นนิจจริงๆ แต่หลังจากนั้นมีพวกคริสเตียน คริสเตียนยิวปลอมเข้ามาแล้วก็โอ้ยคุณถูกหลอกไม่ได้ไม่ได้คุณรอดไม่ได้คุณต้องมาถือพระบัญญัติด้วยแล้วก็อธิบายมากมาย แล้วก็ทำให้พวกคริสเตียนแท้เริ่มจะสับสนเอเอาไงดีหรือ หรือเป็นจริงที่เขาพูดหรือเราต้องประพฤติตามบัญญัติของโมเสสด้วยเราต้องถือสุนัตด้วยไหมเอหรือเราต้องถือพิธีปัสกาหรือต้องถือ กิจการต่างๆถือวันต่างๆซึ่งพวกศาสนายิวเขาเคยทำถือการเกี่ยวกับพระพลาอะไรต่างๆซึ่งอันนั้นคือเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นเวลาเขียนถึงคริสเตียนแท้ คริสเตียนแท้ที่เป็นยิวกับคริสเตียนยิวปลอมเป็นคริสเตียนปลอมยิว แล้วเขียนคนสองคนนี้มาแบบเดียวกันมันก็ดูเหมือนอะไรครับ ดูเหมือนเป็นคริสเตียนกำลังพูดกับคริสเตียนทั้งหมดจริงๆไม่ใช่ เช่นในข้อนี้ ในข้อนี้ถ้าเราอ่านทั้งหมดเราเห็นจะพูดว่าในตั้งแต่บทที่เก้าแล้วกำลังพูดถึงพลับพลา กำลังพูดถึงระบบของปุโรหิตระบบของมหาปุโรหิตการฆ่าบูชาการฆ่าถวายบูชาในบทที่สิบ นะครับจะเห็นหัวข้อสี่เห็นไหม แต่ข้อสามเนี่ยข้อหนึ่งอ่ะไปเรื่อย บอก โดยเหตุที่พระราชบัญญัตินั้นเป็นแต่เงาของสิ่งดีที่จะมีมาภายหลังไม่ใช่ตัวจริงของสิ่งนั้นทีเดียวพระราชบัญญัติที่พูดถึงคืออะไร คือการพิธีกรรมต่างๆของคนยิว ในสมัยโบราณบทพระราชบัญญัตินั้นจะใช้เครื่องบูชาที่เขาถวายทุกๆปีเสมอมาก็ทำให้ผู้ถวายสักการะนั้นถึงที่สำเร็จไม่ได้คือการฆ่าบูชาระบบของปุโรหิต นะครับคำสอนของโมเสสบัญญัติสิบประการในข้อสามแต่การถวายเครื่องบูชาเหล่านั้นเป็นเหตุที่ระลึกถึงความบาปทุกๆปีเพราะเลือดวัวผู้และเลือดแพะไม่สามารถชำระความบาปได้ ดังนั้นเมื่อพระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกแล้วพระองค์ได้ตรัสว่าเครื่องสัตวบูชาและเครื่องบูชาพระองค์ไม่ทรงประสงค์แต่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียม <coughs> ขอโทษ <coughs> พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมกายสำหรับข้าพระองค์เครื่องเผาบูชาและเครื่องบูชาไถ่บาปพระองค์ไม่ทรงพอพระทัย ก็กำลังพูดถึง พิธีกรรมของยิวและกำลังพูดกับคนยิวปลอมคือคริสเตียนยิวปลอมที่เชื่อว่าต้องเชื่อในพระเยซูเพื่อตามบัญญัติอาจารย์เปาโลกำลัง กำลังพยายามต้อนคนเหล่านี้ให้คนเหล่านี้กลับมาเป็นคริสเตียนที่ถูกต้องคือมาเชื่อในพระเยซู มาเชื่อในตัวจริงพระเยซูเป็นตัวจริงสิ่งเก่าๆในเรื่องของพระพลาเป็นเงาของพระเยซู ตัวแกะที่ฆ่าระบบปุโรหิตต่างๆเป็นเงาของพระเยซูพระเยซูเป็นตัวจริงตัวจริงมาแล้วก็ต้องเลิก เลิกที่จะเดินตามเงาเข้าใจไหมครับเมื่อพระเยซูมาแล้วอาจารย์เปาโลพยายามจะบอกเขาบอกคุณต้องเลิกสิ่งเก่าๆแล้วคุณต้องกลับมาทางเดิมคือทางพระเยซูองค์เดียวเพราะพระเยซูคือ คือลูกแกะตัวนั้นพระเยซูคือปุโรหิตมหาปุโรหิตที่นำเลือดของพระองค์เองเข้าไปบนสวรรค์ อะไรต่างๆเขาพยายามจะอธิบายแล้วก็มาถึงข้อที่ยี่สิบหกที่เป็นข้อปัญหาเนี่ยนะ อาจารย์เปาโลกำลังพูดบอกว่าเมื่อเราได้รับความรู้เรื่องความจริงแล้วคือพวกคุณเป็นยิวคุณรู้เรื่องความจริงทั้งหมดแล้ว แต่เรายังขืนทำผิดทำผิดนี่ไหมไม่ใช่ทำผิดอะไรไม่ใช่ทำผิดบาปแต่ทำผิดอะไรคือกลับไป กลับไป ในระบบเก่ากลับไปในระบบของปุโรหิตกลับไปในระบบของการถือวันกลับไปในระบบของพิธีสุนัตกลับไปในระบบของพระพลาอะไรต่างๆแล้วก็ระบบปุโรหิตต่างๆถ้าคุณกลับไปแบบนั้นคือคุณขืนคุณรู้ความจริงแล้วพระเยซูเป็นตัวจริง คุณรู้ความจริงว่าพระเยซูเป็นตัวจริงแต่คุณยังขืน กลับไปในพิธีกรรมเก่าอีกบวกเครื่องบูชาพวกนั้นมันก็ไม่มีค่าไม่มีความหมายคือพิธีกรรมต่างๆในอดีต ที่คุณทำวันนี้มันจบสิ้นแล้วเพราะวันนั้นมันแค่เป็นคือการฆ่าแกะในสมัยก่อนใช่ไหมเลือดไหลออก นั้นระลึกถึงอะไรวันหนึ่งจะมีพระมาสีหาเสด็จมา แล้วจะมาสิ้นพระชนจะมาสิ้นพระชนเพื่อเขาแล้วพระเยซูก็เสด็จมาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าพระเยซูเสด็จมาแล้วคุณกลับไปทำพิธีแบบนี้แล้วคุณคิดว่าพิธีเหล่านี้สามารถช่วยคุณไปสวรรค์ได้ เหมือนในอดีตที่เขาทำก่อนพระเยซูจะมา พระองค์ตรัสว่าไอ้เครื่องบูชาทั้งหมดที่เคยทำสมัยก่อนโอเคมัน work อยู่มันได้ผลอยู่ตอนที่พระองค์ยังไม่มาเพราะเขาทำเพื่อจะระลึกถึงพระองค์ แต่เมื่อพระองค์มาแล้วเขากลับไปทำผิดอย่างนั้นอีก บอกเครื่องบูชาเหล่านั้นมันไม่มีค่าอะไร สำหรับพวกเขาอีกแล้วมันไม่สามารถจะไถ่เขาไม่สามารถจะอะไรเขาได้ไม่ใช่ไม่ใช่พระโลหิตของพระเยซูแต่การ เครื่องบูชาต่างๆแล้วก็ แล้วก็ในข้อยี่สิบเก้าเห็นไหม ซึ่งเป็นข้อที่เขาใช้ประจำเขาบอกท่านทั้งหลายคิดดูซิว่าคนที่เหยียบย่ำเหยียบย่ำพระบุตรของพระเจ้าและดูหมิ่นพระโลหิตแห่งพันธสัญญาซึ่งชำระเขาให้บริสุทธิ์ว่าเป็นสิ่งชั่วช้าและประมาทต่อพระวิญญาณผู้ทรงพระคุณควรจะถูกลงโทษมากยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด ก็คือกำลังบอกว่าคนที่เหยียบย่ำพระบุตรของพระเจ้า ใช่ไหมคนที่เหยียบย่ำพระเยซูดูหมิ่นเลือดของพระเยซูพระสัญญาซึ่งชำระเขาให้บริสุทธิ์ว่าเป็นสิ่งชั่วช้าและประมาทต่อพระวิญญาณผู้ทรงพระคุณควรจะถูกลงโทษมากยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด อาจารย์เปาโลกำลังพูดอันนี้ เขาก็ยกบอกว่าโอ้ถ้าคุณเป็นคริสเตียนแล้วต่อไปคุณเกิดไปเหยียบย่ำพระเยซูเกิดต่อไปคุณเลิกเชื่อต่อไปคุณเกิดพูดไม่ดีกับพระเยซูคุณก็จะตกนรกอีก นะนะครั้งต่อไปเกิดคุณทำผิดพลาดคุณหลงไปจากพระเจ้าก็เหมือนคุณไปเหยียบย่ำไปดูหมิ่นพระเยซูคุณก็จะไม่รอดอีกไม่ไม่เกี่ยวเลยครับอันนี้ ข้อนี้กำลังพูดว่าเหยียบย่ำหมายถึงอะไรหมายถึงคุณกลับไปหาเงา คุณกลับไปหาสิ่งที่ไม่ได้เป็นตัวจริงพระเยซูเป็นตัวจริงคุณก็ยังกลับไปสู่ระบบปุโรหิตคุณกลับไปสู่ระบบพระพลาคุณกลับไปสู่ระบบผู้พยากรณ์ทั้งหลายโมเสสอาโรน ถ้าคุณกลับไปสู่สิ่งเหล่านั้นคุณกลับไปสู่ทูตสวรรค์ การความรอดที่มาจากการ การทำงานในพระวิหารที่เขาเคยทำอยู่ ถ้าคุณกลับไปทำสิ่งเหล่านี้ก็หมายความว่าคุณกำลังเหยียบย่ำตัวจริง คุณกำลังเหยียบย่ำตัวจริงโดยคุณกลับไปหาแกะบูชาคุณกลับไปหาพิธีสุนัตคุณกลับไปหาสะบาโต ถ้าคุณยังทำพิธีปัสกาอะไรแบบนี้แล้วคุณคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่คุณทำมาตลอดแล้วคุณกลับไปทำสิ่งเหล่านี้คุณก็กำลังเหยียบย่ำพระบุตรของพระเจ้า แล้วคุณดูหมิ่นพระโลหิตของพระเยซูที่ไหลออกมาจริงๆที่ไม้กางเขน เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็ควรจะถูกลงโทษก็คือพวกไหนพวกยิวปลอม พวกพวกคริสเตียนปลอมคริสเตียนที่เชื่อสองอย่างคือเชื่อว่ารอดคือเชื่อใน พระเยซูคริสต์และก็เชื่อใน บัญญัติของโมเสสคือการประพฤติตามบัญญัติของโมเสสด้วยเขาเอาสองอย่างรวมกัน อันนั้นคือปัญหาของเขาและนี่เขาพยายามจะอธิบาย เช่นเดียวกันในข้อที่สามสิบแปดที่ผมกำลังบอกว่าปัญหาเมื่อวานนี้แต่คนชอบธรรมจะมีชีวิตดำรงอยู่โดยความเชื่อ และถ้าผู้ใดเสื่อมถอยใจของเราจะไม่มีความพอใจในคนนั้นเลยแต่เราทั้งหลายไม่อยู่ฝ่ายคนเหล่านั้นที่กลับถอยหลังถึงความพินาศ แต่อยู่ฝ่ายคนเหล่านั้นที่เชื่อจนให้จิตวิญญาณถึงที่รอดอันนี้กำลังพูดกับใคร ไม่ได้พูดถึงพวกเราแต่กำลังพูดถึงคน คริสเตียนคริสเตียนแท้คริสเตียนแท้คริสเตียนยิวแท้นะครับและกำลังพูดเปรียบเทียบคริสเตียนยิวแท้ว่าคุณอย่าทำแบบพวกคริสเตียนยิวซึ่งเป็นคริสเตียนที่ ปลอมเป็นคริสเตียนปลอมพระเยซูครึ่งหนึ่งพระบัญญัติครึ่งหนึ่ง นั่นคือความรอดของเขาพระเยซูครึ่งหนึ่งแล้วต้องมีทำพระบัญญัติครึ่งหนึ่งก็คือตามบัญญัติของโมเสสต่างๆพิธีกรรมต่างๆนั่นนะ อาจารย์เปาโลจึงพูดกับเขากับพวกคริสเตียนที่เมืองที่ พวกคริสเตียนฮีบรูบอกว่าแต่คนชอบธรรมจะมีชีวิตดำรงอยู่ในความเชื่อคือเราดำรงอยู่ในความเชื่อของใครเชื่อในพระเยซูคริสต์แต่ถ้าผู้ใดเสื่อมถอยใจของเราจะไม่พอใจในคนนั้นเลยบอกถ้าใครถอยไปคืออะไรคือคริสเตียนแท้ที่กำลังจะ เปลี่ยนใจ คริสเตียนยิวแท้ที่กำลังถูกปั่นหัวแล้วก็เริ่มจะเปลี่ยนใจโอ้ยหรือมันจะรอดได้ต้องบัญญัติสิบประการหรือเมื่อคนอย่างยุคนี้ที่เขาบอกว่ารอดได้คุณต้องทำความดีด้วยคุณต้องทำอะไรต่างๆเฮ้ยหรือมันเป็นจริงไงเราไม่สามารถ รอดได้ด้วยพระโลหิตของพระเยซูอย่างเดียวคือต้องพระโลหิตของพระเยซูครึ่งหนึ่งเราเองช่วยตัวเองครึ่งหนึ่ง เป็นแบบนั้นหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสใจของเราจะไม่มีความพอใจในคนนั้นเลยข้อสามสิบเก้า บอกว่าอะไรแต่เราทั้งหลายไม่อยู่ฝ่ายคนเหล่านั้นที่กลับถอยหลังถึงความพินาศเราทั้งหลายเราทั้งหลายคือใครคือพวกคริสเตียนแท้จำเราโอเคพวกคริสเตียนแท้ทั้งหลายคุณอย่าถอยไปนะเราทั้งหลายไม่อยู่ฝ่ายคนเหล่านั้นที่กลับถอยหลังถึงความพินาศคือใคร คือพวกคริสเตียนยิว ที่เดินมาไม่ถึงพระคุณของพระเจ้าอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาทำอะไร มีคริสเตียน ที่ไม่ได้เป็นยิวอันนี้กำลังพูดถึงพวกฮีบรูพวกพวกไม่ได้เป็นคริสเตียนพวกยิวที่ไม่ได้เป็นคริสเตียน และก็พวกยิวที่เป็นคริสเตียนปลอมแล้วก็พวกยิวที่เป็นคริสเตียนแท้ โอเคคริสเตียนยิวขอโทษคริสเตียนคือขอโทษยิวคนยิว คนยิวเขารอคอยพระมาสีหาแล้วเขาเดินมา จนพระมาสีหาเสด็จมาพระเยซูคริสต์เสด็จมา เวลาเขาถึงพระเยซูคริสต์เขาทำอะไรครับ เขาตรึงพระองค์ที่ไม้กางเขนและกลับถอยหลัง ไปสู่ความพินาศ คริสเตียน อันนั้นคือพวกพวกยิวใช่ไหมพวกยิวใช่ไหมที่เขารอคอยว่าโอเควันหนึ่งพระมาสีหาจะมาเรามีพิธีกรรมต่างๆเขาเขารอคอย เขาก็เดินเดินเดินรอคอยจนพระเยซูเสด็จมาพระผู้ช่วยรอดเสด็จมาที่เขารอคอยคือพระมาสีหา และเขาได้ตรึงพระองค์ที่ไม้กางเขนและปฏิเสธพระองค์ ไม่ต้อนรับพระองค์คือพระองค์จึงตรัสว่าอะไรศิลาที่ช่างก่อได้ทิ้งใครเป็นคนก่อคือคนยิวเขาก่อมาพระมาสีหาจะมาพระมาสีหาจะมาโอเคเราฆ่าแกะบูชา เรามีถือวันสะบาโตเราถือพิธีปัสกาเพราะว่าเพื่อระลึกว่าวันหนึ่งพระมาสีหาจะมาวันหนึ่งพระมาสีหาจะมาพอพุ่งมาปุ๊บ เขาเป็นช่างก่อ ศิลาที่ช่างก่อทิ้งแล้วกลายเป็นหัวมุมคือพวกเขาตรึงพระเยซูที่ไม้กางเขน แล้ววันนี้ศิลาก้อนนั้นที่เขาทิ้งที่เขาเหยียบย่ำวันนี้เป็นศิลามุมเอกแล้ว คือเป็นความรอดของคนทั้งหลาย พวกเขามาถึงแล้วก็ถอยกลับ มาไม่ถึงพระคริสต์ มาไม่ถึงพระเยซูมาไม่ถึงพระมาสีหาแต่ดูเหมือนกำลังเดินมาแล้วก็หยุดแล้วก็ อยู่ในพิธีกรรมเดิมของเขาอีกพวกนึงคือพวกคริสเตียนยิวปลอม ที่เขามาถึงพระเยซูแล้ว มาถึงพระเยซูแล้ว แต่มาแบบไหนพระเยซูครึ่งหนึ่ง พระบัญญัติครึ่งหนึ่ง บัญญัติสิบประการครึ่งหนึ่ง ต้องทำตามบัญญัติสิบประการด้วยเพื่อจะไปสวรรค์ ต้องทำพิธีกรรมของโมเสสด้วยเพื่อจะไปสวรรค์ ต้องทำสิ่งต่างด้วยเพื่อจะไปสวรรค์ ต้องถือปัสกา คือเขามาทางไงเขามาหาพระเยซูครึ่งหนึ่ง พระบัญญัติของโมเสสอันเดิมที่เขาถือมาครึ่งหนึ่ง เขาเป็นของปลอม เขาเป็นของปลอมเขาไม่ได้มา จนครบเขามาถึงแล้วก็ถอยกลับไป เขารอดไหมเขาไม่เคยรอด คนพวกนี้เป็นคริสเตียนตัวเองเข้าไปที่ไหนสร้างปัญหาที่นั่นอาจารย์เปาโลเครียดกับคนพวกนี้ เขาบอกให้ระวังที่สุดคือระวังพวกคริสเตียนยิวปลอมเข้าไปที่ไหนสร้างปัญหาที่นั่นพี่น้องจำได้ไหมหนังสือกิจการบทที่สิบห้า พวกคริสเตียนยิวไปพูดคนต่างชาติว่าคุณไม่ได้รอดจริง คุณต้องถือบัญญัติของโมเสสคุณต้องถือ พิธีกรรมสุนัตคุณต้องเข้าสุนัต จนเกิดความวุ่นวายคริสเตียนต่างชาติวุ่นวายจนมีการไป สู้คดีกัน <coughs> ขอโทษ ที่เยรูซาเล็ม และจากนั้นคำสรุปคืออะไร คำสรุปก็คือรอดอาจารย์เปโตรพูดว่าเราทั้งหลายก็ไม่สามารถจะประพฤติ ตามบัญญัติของโมเสสเพื่อจะรอดได้และเราจะให้คนต่างชาติพวกนี้ เอาแอกไปผูกคอเขาทำไม เราก็รู้ว่าเรารอดได้โดยพระคุณพระความเชื่อในกางเขนของพระคริสต์คนต่างชาติก็เช่นเดียวกันเขาก็รอดได้โดยพระคุณพระความเชื่อพวกคนยิวเหล่านี้คือพวกที่สอนแบบนี้สอนว่าอะไรสอนว่าเราไม่สามารถจะไปสวรรค์ได้โดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้า แต่เราต้องทำความดีด้วยเพื่อจะไปสวรรค์คนเหล่านี้เป็นเหมือนกับพวกยิวในสมัยนั้น และเขากำลังทำแบบนี้ เขาเข้ามาปลุกปั่นแล้วก็สร้างปัญหาให้กับคนยิว คริสเตียนยิวแท้กำลัง สับสน ถามว่าสับสนถ้าเกิดเขาเป็นคริสเตียนยิวแท้ เป็นคริสเตียนแท้แล้ว ถ้าเขาเปลี่ยนกลับไปถือบัญญัติของโมเสสเขารอดไหมเขารอด แต่นั้นอันตรายสำหรับเขาเวลาเขาออกลูกหลานมา เขาจะสอนลูกหลานเขาว่าโอเคหนูลูกถ้าลูกอยากจะรอดได้ลูกต้องเชื่อพระเยซูลูกต้องถือตามบัญญัติของโมเสสด้วยนะลูกเขาจะไม่รอด ที่เขารอดเพราะ พื้นฐานของเขาเคยรอดมาก่อน แต่เขาเปลี่ยนความ เปลี่ยนใจของเขา เพราะฉะนั้นเรื่องทั้งหมดของฮีบรูเวลาเขียนถึงพี่น้องต้องดูแล้วก็จะเข้าใจผมสอนทั้งเล่มใครไม่เข้าใจก็ไปลองเอามาฟังดู คือมันอธิบายสิบห้านาทีอย่างเงี้ยไม่ได้ ทั้งเล่มต้องใช้เวลาที่โอ้แค่นี้แล้วก็สรุปไม่ได้แค่นี้สรุปต้องดูตั้งแต่บทที่หนึ่ง บทที่สองเข้มข้นขึ้นบทที่สามบทที่สี่บทที่ห้าบทที่หกบทที่หกนี้เข้มข้นมาก บทที่เจ็ดเข้มข้นมากปฐมโอวาทของพระคริสต์เนี่ย คนไปตีความมั่วซั่วหมด ในบทที่หกแล้วหลงทางกันหมด นะครับเพราะเขาไม่เข้าใจสิ่งที่พูดอยู่เพราะฉะนั้นเราแล้วโดยเฉพาะบทที่สิบเอ็ด ตะกี้บทที่อะไรบทที่สิบใช่ไหมสามสิบแปด สามสิบเก้าเรารู้แล้วบอกพวกเราที่เป็นยิวอาจารย์เปาโลกำลังบอกพวกยิวแท้ พวกที่เป็นคริสเตียนยิวแท้บอกเราทั้งหลายไม่อยู่ฝ่ายพวกนั้น พวกนั้นคือพวกปลอม เราไม่อยู่ฝ่ายพวกนั้นที่พวกปลอมที่กลับถอยหลังไปถึงความพินาศ แต่เราอยู่ฝ่ายคน ฝ่ายกลุ่มคนที่เชื่อจนให้จิตวิญญาณถึงที่รอด และพี่น้องรู้ไหมบทที่สิบเอ็ดเป็นบทที่คนไม่เข้าใจแล้วไปสอนสารพัดแต่เขาไม่รู้ว่าบทที่สิบเอ็ดเนี่ย อาจารย์เปาโลยกบทที่สิบเอ็ดนี้เพื่อจะเชิดชูบทที่สิบแล้วก็เชิดชูอะไรครับเชิดชูฮีบรูตั้งแต่บทที่หนึ่งจนถึงบทที่สิบ โดยใช้บทที่สิบเอ็ดมายกชูว่าคนเหล่านั้น ในอดีต ความเชื่อของคนต่างๆโดยความเชื่อคนนั้นโดยความเชื่อของเอโนกโดยความเชื่อของ ของของใครของของเฮเบล ความเชื่อเอโนกความเชื่อของโนอาห์ความเชื่อของอับราฮัม ความเชื่อของซาราย และความเชื่อของคนต่างๆที่พูดถึงเนี่ยเพื่อจะพูดว่าอะไร คือคนเขากำลังพูดถึงบรรพบุรุษของเขาเวลาก้าวเดินเขาเดินถึงพระคริสต์ พวกเขามีความเชื่อโนอาห์มีความเชื่อเวลาเขาทำอยู่อย่างเช่นโมเสสบอกว่าโมเสสทำอะไรโอเคยกตัวอย่างอย่างโมเสส บทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบห้าบอกโมเสสท่านเลือกการร่วมทุกข์กับชนชาติของพระเจ้าแทนการรื่นสำราญ แทนการเริงสำราญในความบาปสักเวลาหนึ่งท่านถือว่าโอเคโมเสสท่านถือว่าความอัปยศของพระคริสต์ ประเสริฐกว่าคลังทรัพย์ในอียิปต์เพราะท่านหวังบำเหน็จที่จะได้รับนั้นอ้าวพระคริสต์ยังไม่มาสมัยโมเสสทำไมโมเสสพูดถึงพระคริสต์นั่นคือเขารอคอยพระมาสีหาพระคริสต์คือพระผู้ช่วยให้รอดพระผู้ไถ่ เขารอคอยพระคริสต์ แล้วก็คนเหล่านั้นถ้าเราดูนะในหนังสือฮีบรูบทที่สิบเอ็ดกำลังพูดถึง สิ่งที่เป็นเป้าหมายของคนเหล่านั้นคือคนเหล่านั้นเชื่อในพระเจ้า เชื่อใน มาจนถึง พระคริสต์เพื่ออะไร โอเคเราดู มาถึงสิ่งที่ประเสริฐกว่าโอเคเราดูข้อสิบ ข้อที่ สิบห้า สิบหก บทที่สิบเอ็ดนะข้อสิบห้า สิบหกบอกและแท้จริงถ้าคนเหล่านี้ที่กำลังพูดถึงอ่ะในฮีบรูทั้งหมดอ่ะพวกพวกที่มีความเชื่อเนี่ยบอกแท้จริงถ้าคนเหล่านั้นเขาคิดถึงบ้านเมืองที่เขาจากมาเขาคงได้มีโอกาสกลับไปคือถอยกลับโอ้ย เบื่อแล้วไม่หาพระมาสีหาแล้วเราถอยกลับไปอันเดิมดีกว่าว่าแต่ไม่ใช่ข้อสิบหกแต่บัดนี้พวกเขาปรารถนาที่จะอยู่ในเมืองที่ประเสริฐกว่านั้นคืออะไรครับคือเมืองสวรรค์ใช่ไหมครับ คือเขาเดินจนถึงพระมาสีหาจริงๆ แต่คนยิวรุ่นใหม่เขาเดินไม่ถึงพระมาสีหาเขาเดินมาถึงระบบของปุโรหิตแล้วเมื่อพระมาสีหามาเขาหยุดแต่คนในอดีตคนเหล่านี้บุคคลแห่งความเชื่อทุกคนเดินไปถึงอะไรครับ เดินบอกแต่บัดนี้เขาปรารถนาข้อสิบหกนะแต่บัดนี้เขาปรารถนาที่จะอยู่ในเมืองที่ประเสริฐกว่านั้นคือเมืองสวรรค์เหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงมิได้ทรงละอายเมื่อเขาเรียกพระองค์ว่าเป็นพระเจ้าของเขาและพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมเมืองหนึ่งไว้สำหรับเขาแล้ว นี่คืออะไรครับเมืองนั้น ที่เขารอคอยคือความรอดที่มาจากพระมาสีหาจริงๆ ไม่ใช่ความรอดที่ระบบของปุโรหิตเวลาเขาฆ่าแกะเขาคิดถึงพระมาสีหาว่าจะมา และเมื่อ และนั่นคือเขาเป็นบรรพบุรุษพวกนี้คือพวกที่รอดจริงๆ พวกที่เดินพวกยิวจริงๆที่เดินถึงความรอดเดินถึง พระมาสีหาไม่เหมือนกับคนรุ่นใหม่ ที่ถอยกลับเข้าใจไหมครับ นี่คือคำอธิบายนี้ไอ้ผมมีเวลานิดเดียวจริงๆมันไม่พอมันต้องใช้เป็น สามชั่วโมงอย่างต่ำหรืออาจจะเป็นวันถ้าศึกษาในบทที่หนึ่งถึงบทที่สิบบทที่สิบเอ็ดยกชูหนึ่งถึงสิบ ว่าความรอด เป็นนิจอยู่ในพระเยซูคริสต์ อยู่ในพระเยซูคริสต์ไม่อยู่ในระบบ ปุโรหิตไม่อยู่ในระบบของบัญญัติต่างๆแต่อยู่ในพระเยซูคริสต์ผู้เดียวนั่นคือฮีบรูทั้งเล่ม ต้องศึกษาให้เข้าใจ โอเควันนี้เกินเวลาสี่นาที โอเคนะครับวันนี้ผม เจษฎา พระการุณศิษยาภิบาลคริสตจักรแบปติสต์วัฒนานครจังหวัดสระแก้ว ลาก่อนแล้วพรุ่งนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพระเจ้าอวยพรครับ